ก็คือสวยเลยชอบเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำพอหมอให้ส่องกระจกก็คือแบบว่ามั่นใจเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะ ผลที่ได้ออกมาก็คือตอบโจทย์ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ คือก่อนหน้านี้ได้ทำการจัดฟันมาแล้วสองรอบค่ะ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของฟันงุ้ม แล้วก็ในเรื่องของสีฟันด้วยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำวีเนียร์แทน เพราะว่าจะได้ตอบโจทย์ทั้งสองเรื่องค่ะ ก็คือในเรื่องของฟันงุ้ม แล้วก็ในเรื่องของสีฟันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต๊อกแต๊กนะคะ ก่อนที่จะจัดฟัน ฟันซ้อนเกและทีเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่าพอเราจัดปุ๊บฟันมันเกิดช่องสามเหลี่ยมอะค่ะ ก็เลยอยากอยากสร้างความมั่นใจให้กับรอยยิ้มของเรา มาเจอคุณหมอครั้งแรก คุณหมอเขาก็แนะนำดีเลยค่ะว่าปัญหาของเราแบบนี้เราต้องทำแบบไหนเพื่อที่จะให้ตรงจุดก็เลยเลือกที่จะทำวีเนียร์
ประทับใจตั้งแต่คุณหมอแล้วอะค่ะ ก็คือคุณหมอได้ให้คำแนะนำที่ตอบโจทย์เรา แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จมาแล้วอะค่ะ ก็ประทับใจมากค่ะ
คืออย่างแรกเลยค่ะ ก็คือชอบในการบริการของเจ้าหน้าที่ของพี่แอดมินทุกคนเลย สอง ก็คือประทับใจในฝีมือของคุณหมอ และสามในเรื่องของราคาค่ะ เป็นราคาที่ว่า นักศึกษาหรือว่าคนไปทำงานมันมันจับต้องได้อะค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจจะทำวีเนียร์ก็อยากแนะนำที่นี่เลยค่ะ SmileBox นะคะ คุณหมออะค่ะให้คำแนะนำดีมาก เป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนมาจะประทับใจเหมือนกับที่เกดประทับใจค่ะ